สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าตัวละคร Mythic ใน map Anime Vanguard ตั้งแต่ patch ศูนย์จนถึง patch ศูนย์จุดห้าเนี่ยครับที่มีมาทั้งหมดหลังจาก EVO แล้วตัวละครตัวไหนนั้นเป็นตัวละครที่เก่งที่สุด แต่ในคลิปนี้นั้นผมจะไม่ตัดสินว่าตัวละครตัวไหนนั้นเป็นตัวละครที่เก่งที่สุด แต่พวกคุณต้องเป็นคนตัดสินเองพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับแต่ผมจะมาโชว์ให้ทุกคนดูว่าเมื่อ EVO แล้วตัวละครนั้นมี passive อะไรและมีความสามารถอะไร โดยเรื่องของ damage นั้นจะขึ้นอยู่กับแต่ละ buff แล้วก็ stat เพราะตัวละครที่ผมนำมาโชว์นั้นไม่ได้มี stat ที่เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของ damage รวมนั้นจะเป็นการเฉลี่ยประมาณมากกว่าว่าอยู่ใน range damage ประมาณไหน และในคลิปนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ EVO ตัวละคร Mythic หรือยังไม่หาตัว Mythic มาเล่นหรือเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ก็จะเป็นตัวอย่างไปด้วยว่าตัวละครที่คุณนั้นควรจะหานั้นเป็นตัวไหน ร้าน EEEE Store ตอนนี้นะครับขายของ map Anime Vanguard เรียบร้อยแล้วจะเป็นในส่วนของเพจ ไอ ดี ไก่นะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ใต้ description ได้ครับร้าน EEEE Store ครับยินดีให้บริการครับ มาที่ตัวแรกตัวละครเบจิต้าค่าวางอยู่ที่ พันสองร้อย วางได้ทั้งหมด สี่ ตัว โดยตัวละครของเบจิต้านั้นเป็นตัวละครที่สามารถ EVO ได้ง่ายที่สุดเพราะเพียงใช้แค่ถั่วเซียนจากด่านนาเมกด่านแรกเท่านั้นในการ EVO ตัวละครนี้ ในส่วนของรูปแบบการโจมตีของตัวละครนั้นจะโจมตีแบบ Circle เอ โอ อี และเป็นการโจมตีสุดท้ายเป็นแบบลายซึ่ง Passive Power Warrior อันแรกทำให้เบจิต้านั้นเมื่อไม่มีใครอยู่ในระยะวงของเบจิต้าจะทำให้โจมตีเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเกิดมีใครอยู่ในวงของเบจิต้านอกเหนือจากตัวละครเบจิต้าเองนั้นไม่ได้โจมตีเร็วขึ้นลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง โดยอัปเกรดขั้นที่ สอง นั้นมันก็เป็นอัปเกรดที่ถูกใช้มากที่สุดก็คือ Galick Gun เป็นการโจมตีแบบยิงคลื่นพลังออกซึ่งทำการโจมตีศัตรูในหลายฮิตเหมาะกับการเอามาใช้ละลายโล่อย่างดี และถ้าการโจมตีต่อไปคือ Big Bang Attack ที่ยิงบอลออกไป Attack Hit นั้นจะลดลงเหลือ สอง แต่ว่า damage จะเพิ่มขึ้นมา และการโจมตีขั้นสุดท้ายคือการโจมตีแบบลายที่เป็น Final Flash ก็จะเป็นการยิงคลื่นโจมตีออกไปเป็นลายตรงๆ ซึ่งจะทำการละลายโล่ของศัตรูได้ดีอย่างมาก และทำ damage สูง ในส่วนของอีก passive หนึ่ง Overwhelming Power damage จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีกับศัตรูตัวเดียว เหมาะมากๆกับการเอามาโจมตีบอสที่เหลือตัวสุดท้าย ตัวเบจิต้าเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถเคลียร์บอสได้อย่างง่าย โดยรวมแล้วเมื่อวางครบ สี่ ตัวนั้นจะทำ damage ได้สูงประมาณหนึ่ง เพื่อที่จะอัปเกรดเต็มแล้วเบจิต้าจะใช้เงินทั้งหมด หกหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ ตัวละครต่อไปเป็นตัวของนารูโตะ นารูโตะนั้นเมื่อ EVO แล้วการโจมตีจะต่างกับก่อน EVO อย่างสิ้นเชิง โดย passive หลักที่ได้มาจากการ EVO แล้วคือการโจมตีทุกๆครั้งนั้นจะบวก damage เพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์และจะ max อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งทำให้ตัวนารูโตะนั้นจำเป็นต้องวางเพื่อให้โจมตี แต่ว่าอีก passive หนึ่งที่มาตั้งแต่ก่อน EVO ก็คือเมื่อไม่ได้โจมตีเป็นเวลา หก วินาที ตัวละครนารูโตะนั้นจะลด cooldown ลง ห้าเปอร์เซ็นต์และสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าตัวละครนารูโตะนั้นจำเป็นที่จะต้องโจมตีและจำเป็นที่จะไม่ต้องโจมตีด้วยเช่นกัน และเมื่อยิ่งอัปเกรดนั้นตัวละครนารูโตะนั้นจะเปลี่ยนการโจมตีเป็นรูปแบบฮิตเดียวซะส่วนใหญ่ตั้งแต่ท่ายิงแบบกรวยที่เป็นอัปเกรดขั้นต่อมา หรือจะเป็นท่าอัปเกรดสุดท้ายที่เป็นการยิงบอลแบบ Circle เอ โอ อี การโจมตีหนึ่งฮิตนั้นจะเป็นปัญหาอย่างมากเมื่อเจอศัตรูเป็นโล่ทำให้ตัวนารูโตะนั้นจำเป็นต้องวางกองรวมกันในการเคลียร์โล่หรือเราจะหาตัวละครอื่นมาคอยตัดโล่ให้ก่อนหน้านี้เพื่อจะใช้ตัวของนารูโตะก็ได้ ในอัปเกรดเต็มนั้นนารูโตะใช้เงินทั้งหมด แปดหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบสอง ตัวละครต่อมาเป็นตัวของซาสึเกะตัวละครซาสึเกะนั้นเมื่อ EVO แล้วการโจมตีปกตินั้นจะทำการ stun ศัตรูเลยโดยไม่สนว่ามีโล่หรือเปล่า ซึ่งตัวของซาสึเกะนั้นจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการนำมาเป็นตัวละคร support ในการช่วย stun ศัตรูให้ตัว damage ของเรานั้นสามารถมีเวลาในการรี cooldown มาโจมตีศัตรูได้เร็วมากยิ่งขึ้นตัวของซาสึเกะนั้นมีค่าวางอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วางได้ทั้งหมด สี่ ตัว เมื่อเทียบกันแล้วตัวของซาสึเกะยิ่งอัปเกรดไปนั้นถึง damage จะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่า cooldown ก็เพิ่มขึ้นมาเช่นกันทำให้ไม่คุ้มค่าที่จะอัปเกรดสักเท่าไหร่ โดยส่วนตัวแล้วผมมักจะวางตัวซาเกะเปล่าๆไว้อย่างเดียว และให้คอยโจมตี stun แบบกระจายมากกว่า เพราะ damage ถึงอัพเต็มแล้วก็ไม่ใช่ damage ที่สูงมากนักแถม cooldown ยังสูงอีกด้วย กลับกันแล้วการเอาซาเกะมาวาง สี่ ตัวกัน โดยไม่ต้องอัปเกรดตัวใดตัวหนึ่ง และคอยโจมตี stun นั้นถือว่าเป็นวิธีที่ดีในการที่จะใช้งาน โดยค่าอัพทั้งหมดของตัวของซาสึเกะจะอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งร้อย ตัวละครตัวต่อมาโอบิโตะอีโวตัวละครโอบิโตะนั้นจะมีค่าวางอยู่ที่ สองพัน และวางได้ทั้งหมด สาม ตัว โดยตัวของโอบิโตะนั้นจะมีท่าโจมตีที่หลากหลาย แต่ว่ายังไม่มีท่าไหนที่โจมตีแบบติดไฟจนกว่าคุณจะอัปเกรดถึงขั้นที่ แปด ตาม requirement ที่ขึ้นไว้ ตัวละครโอบิโตะนั้นจะลด cooldown ลง สามเปอร์เซ็นต์ต่อ wave ซึ่งจะมากสูงสุดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าโอบิโตะนั้นจะเป็นต้องใช้เวลาถึง สี่ wave ในการ max สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเอง อัปเกรดส่วนใหญ่ของโอบิโตะนั้นจะเป็นการโจมตีรูปแบบ Circle เอ โอ อี แต่เมื่ออัปเกรดสุดท้ายนั้นจะเปลี่ยนการโจมตีเป็นรูปแบบของกรวย ซึ่งจะทำการเผาศัตรูด้วย นั่นคือ passive ที่ได้รับมาหลังจากการ Evo ที่จะทำ damage burn ใส่ศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ตัวเอง โดยราคาอัปเกรดของโอบิโตะนั้นจะอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ในการที่จะ max หนึ่งตัว ตัวละครต่อมาชาไฮอินหรือว่าฮันเตอร์ชานั้นมีขว้างอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย การโจมตีแรกของชาไฮอินนั้นจะเป็นการตีแบบลาย ซึ่งจะไม่โดนศัตรูเป็นเส้นตรง และเมื่ออัปเกรดไปจะเปลี่ยนการโจมตีเป็นรูปแบบของกรวย โดยส่วนใหญ่แล้วการโจมตีของชายอินนั้นจะเป็นรูปแบบของกรวยที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่จริงๆก็คือมันเป็นการโจมตีที่ใหญ่แบบเป็นแทบครึ่งวงกลมเลย และเมื่ออัปเกรดเต็มเนี่ยมันเป็นการโจมตีที่ใหญ่แบบระดับที่เรียกว่า Full เอ โอ อี เลยก็ได้ แค่ไม่ตีในส่วนของข้างหลัง ก็ดูจากตามภาพที่ผมได้ขึ้นเอาไว้ คุณก็จะเห็นว่าเมื่ออัปเกรดไปถึงการโจมตีขั้นสุดท้ายแล้ว มันตีแทบจะทั้งวงอยู่แล้ว แต่มันเหลือเท่านั้นไว้ โดย passive ตัวละครนั้นชายอินจะมี cri อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และมี crit dam อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเมื่อโจมตีบอสนั้นชายอินจะได้รับ crit rate ที่เพิ่มขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ passive ที่ได้หลังจากการ Evo นั้นชายอินนั้นจะมีโอกาสหลบหลีกการโจมตีของศัตรูถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเมื่อหลบการโจมตีนั้นแล้วชายอินจะทำการสวนด้วย damage ที่เท่ากับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage ของตัวเองกลับไป ซึ่งถือว่าดีมากในการที่เอาชายอินนั้นมาสู้กับบอสที่เป็นประเภท stun ตัวชายอินนั้นสามารถวางได้ทั้งหมด ห้า ตัว แต่ว่าราคาอัปเกรดนั้นใช้เพียงแค่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ต่อตัวเท่านั้น ตัวละครตัวต่อมาซงจินวู เป็นตัวละคร mythic ที่ใน patch ที่ผ่านๆมานั้นมีบทบาทสำคัญอย่างมาก เพราะเป็นตัวละคร mythic ที่มี damage ที่สูง และมี skill passive ที่เป็น skill กดด้วย passive แรกทำให้ทุกการฆ่าศัตรูของซงจินวูนั้นจะบวก damage เพิ่มขึ้นให้กับตัวเอง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์และจะบวกสะสมขึ้นไปเรื่อยๆ จน max อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง โดยตัวละครของซงจินวูนั้นจะวางได้ทั้งหมด สาม ตัว การโจมตีทั้งหมดของซงจินวูนั้นจะเป็นในรูปแบบของ Circle เอ โอ อี และซงจินวูนั้นยังมี passive เสริมอีก สอง passive ที่จะได้รับเมื่อตอน Evo และต้องอัปเกรดไปถึงขั้นที่ แปด เท่านั้น passive แรก Necromancer ได้รับ skill กดอะไรทำให้เมื่อฆ่าศัตรูแล้วจะสะสมตัวศัตรูนั้นเข้าไปใน Shadow Army ของตัวเอง และจะสูงสุดถึง สี่สิบ Shadow เลย ซึ่งเมื่อกด skill แล้วนั้นจะทำให้ซองจีบูนั้นสามารถเสกลูกน้องออกมาเดินเพื่อชนศัตรูได้ และ King of the Shadow บวก damage สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ละครั้งที่เงาของซองจีบูที่เสกออกมานั้นสามารถฆ่าศัตรูได้ และสามารถบวกได้มากสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดย cooldown ของ skill นี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วินาที ค่าอัปเกรดทั้งหมดของซองจีบูจะอยู่ที่ หนึ่งแส สนสามพันเจ็ดร้อย ค่าวางอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โดยที่กดอะไรนั้นเมื่อกดไปแล้วนั้นตรงบริเวณขอบวงของซองจินวูนั้นจะทำการเสกลูกน้องออกมาเดิน ซึ่งเลือดของลูกน้องนั้นจะขึ้นอยู่กับเลือดของศัตรูที่ซองจินวูนั้นได้ฆ่าไป ตัวละครตัวต่อมาตัว Mythic ใหม่ที่เข้ามาใน patch ศูนย์จุดห้า อาคาสะ ตัวละครอาคาสะนั้นเป็นตัวละครที่มีค่าวางอยู่ที่ พันสามร้อย วางให้ทั้งหมด สี่ ตัว ซึ่งการโจมตีของอาคาสะนั้นจะเป็นการผสมระหว่าง Circle AoE แล้วก็ Line เข้าด้วยกัน Passive แรก Enchant Regeneration ลดเวลาในการโดน debuff สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกๆครั้งที่โดนโจมตี ซึ่งจะมากสูงสุดถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เมื่ออัปเกรดถึงขั้นที่ แปด นั้นตัวของอาคาสะนั้นจะเพิ่มสกิล Compass Needle ขึ้นมา ได้รับ ability ที่สามารถกดและบวก damage เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์และระยะเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์และเมื่ออยู่ในโหมดนี้นั้นจะไม่โดนการ stun cooldown อยู่ที่ หกสิบ วินาที และเมื่ออัปเกรด max นั้นการโจมตีของอาคาสะนั้นจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบของการผสมระหว่าง Circle และ Line เข้าด้วยกัน คือจะพุ่งเข้าไปโจมตีเป็นวง Circle แต่ว่าระยะการโจมตีนั้นจะยาวขึ้น และ damage ของอาคาสานั้นเมื่อใช้ในด่าน raid ใหม่นั้นจะทำให้ damage แรงขึ้นเนื่องจากว่าเป็นตัวละครที่ประจำในเรื่องนี้ ค่าอัปเกรดของอาคาสะจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย ตัวละครตัวต่อมาเทนเงิน เทนเงินนั้นค่าวางอยู่ที่ พันห้าร้อย วางทั้งหมด สาม ตัว ตัวละครเทนเงินนั้นถือว่าเป็นตัวละครที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกับอีกิทอย่างบ่อยมาก passive แรก ตัวละครเทนเงินจะบวก damage ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่มโอกาสการหลบหลีกศัตรู สามเปอร์เซ็นต์ทุกๆครั้งที่ทำการโจมตีออกไป และจะ stack รวมกันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์สกิล passive หลังจากการ evo มาแล้ว Rhythm of Battle เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆครั้งที่โจมตีใส่ศัตรูตัวเดิม และจะสะสมไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์และลด cooldown ลง สองเปอร์เซ็นต์ทุกๆครั้งที่ทำการโจมตีออกไป ต่ำได้สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นสกิลที่ถูกออกแบบมาให้สำหรับการตีตัวละครตัวเดิมซ้ำนั่นหมายถึงบอสนั่นเอง เพราะบอสนั้นมีเลือดที่เยอะเกินกว่าจะตีตายในครั้งเดียว โดยตัวละครเทนเงินนั้นจะมีการโจมตีรูปแบบของ Circle AoE แบบกรวย และการโจมตีสุดท้ายของเทนเงินจะเป็นการตีในรูปแบบของ Full AoE ซึ่งจะมีวงขนาดใหญ่และมี cooldown ค่อนข้างเร็ว โดยค่าอัปเกรดของเทนเงินนั้นอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ ในส่วนของตัวละคร Mythic ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณรับชมครับ ถ้าคุณชอบตัวไหนและคิดว่าตัวไหนเก่งอย่าลืมเม้นไว้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณรับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง NAMSOM_CH สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ